นี่ จุดชมวิวครับ จุดชมวิวทิวทัศน์ เขาห้ามเก็บ ดอกไม้ เอาให้มากันเหนื่อย จุดชมวิวทิวทัศน์ ข้างบนน่าจะเป็นลานกางเต็นท์ ข้างบนนู้นนะ น่าจะเป็นลานกางเต็นท์ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปดู นี่ครับต้นไฮไลท์ของเราครับ ต้นชมพูภูคาเนาะ มีแห่งเดียวในประเทศไทยที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคานะครับ จะออกดอกช่วงเดือนมกราคมกุมภาเนาะ แต่ว่าเรา มาก่อนก็เลย เอ่อไม่เห็นดอกต้นชมพูภูคา นะครับ เสียงอะไรกระรอก นี่ฮะ ต้นชมพูภูคา เดี๋ยวเราขึ้นไป ดูวิว ทิวทัศน์หน่อยนะโอ้ วิวดีครับวิวดี โอ้ตรงนี้พาโนรามาเลยฮะ ตรงนี้วิวสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ยาว นู่นทะเลหมอกเมื่อคืนฝนตกนะครับ ก็มีทะเลหมอกขึ้นเล็กน้อย นู่นเนี่ยว่าในหุบเลย อากาศดีครับเย็น เย็นเจี๊ยบเลยนะ น่าจะประมาณสิบเก้า ยี่สิบองศาครับตอนนี้ สิบเอ้ยหกนาฬิกา โน่นโอ้สวยงาม นะครับ ถ้ามีเวลาก็ออกเดินทางท่องเที่ยวกันนะครับ เราจะได้ ลืมเรื่องราวในชั่วขณะเขาว่าอย่างนั้นนะเวลาเราออกเดินทางหรือท่องเที่ยว <coughs> แล้วก็ทำให้ชีวิตยืนยาวนะครับ ออกไปเจอ พบ สถานที่ใหม่ๆนะครับเพื่อนใหม่ๆเนาะ ดีฮะ